รวีสวัสดีนะครับ วันนี้มีรถเหมาคันมาเลยนี่เต็มลำนะครับสำหรับรอบเช้านี้เป็นสีอะไรสีจากนิปปอนเพนต์นั่นเองนะครับผมสำหรับนิปปอนเพนต์วันนี้ก็มาเต็มคันเลยนะครับดูข้างในเราขึ้นมาดูกันเลยมีอะไรบ้างเลยกล้องเข้ามาโอ้เขาขนพี่บอกว่าลงมาจะหมดแล้วเราเพิ่งมาถ่ายอ๋ออยู่ฝั่งนู้นด้วยนะฮะก็จะมีงับสีนิปปอนวินิเล็กกึ่งเงานะครับมีสีเวเทอร์บอลนะครับเกรด15 ปีทั้งแบบกึ่งเงาแล้วก็เนียนนะครับแล้วก็อยู่ในเลสนะครับนี่กำลัง สีอูดนะครับกำลังเข้ามาเสียบเลยนี่ดูโฟล์คลิฟต์ตักไปเป็นเลสเลยนะครับอย่างเงี้ย กำลังขนเก็บเข้าสต็อกนะครับสำหรับใครที่รอสีนิปปอนอยู่นะครับก็ มาได้เลยนะครับรับรองว่าได้ของใหม่แน่นอนนะครับวันนี้นะครับเต็มลำนะครับนี่แล้วก็มีส่วนของตัวรองพื้นด้วยนะครับอันนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตัวรองพื้นจูเนียร์99นะครับเป็นเกรดประหยัดนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวนิปปอนเฟล็กซี่ชิลนะครับผมเป็นสีรองพื้นยืดหยุ่นนะครับผมก็เป็นเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วสำหรับนิปปอนครับเดือนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่น ช็อปปุ๊บรับปั๊บกับสีนิปปอนเพนต์ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์จากสีนิปปอนเพนต์ทุกรุ่นทุกขนาด ซื้อครบ 3,000 บาท รับเทปกาวกันเปื้อนนิปปอนเพนต์ขนาด 1 ตั้งมีจำนวน 7 ม้วน 1 อัน ซื้อครบ 4,000 บาท รับเสื้อยืดแขนยาวนิปปอนเพนต์สุดเท่ 1 ตัว ซื้อครบ 5,000 บาท รับกระเป๋าผ้านิปปอนเพนต์สุดเก๋ 1 ใบ ซื้อครบ 8,000 บาท รับกระติกน้ำนิปปอนเพนต์อเนกประสงค์ 1 ใบ ซื้อครบ 12,000 บาท รับกาต้มน้ำร้อนขนาด 1.8 ลิตร 1 อัน ซื้อครบ 15,000 บาท รับหม้อหุงข้าวขนาด 1.8 ลิตร 1 ใบ ซื้อครบ 25,000 บาท รับพัดลมขนาด 16 นิ้ว 1 ตัว รีบเลยสินค้าของแถมมีจำนวนจำกัด หมดเขต 31 พฤษภาคม 2565 นี้เท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์สีรุ่งรวี @srvudon
มองหาร้านสีดี
แล้วพบกันใหม่กับโปรโมชั่นดีๆที่สีรุ่งรวีในครั้งหน้านะครับ
มีพร้อมครบครันหลากหลาย มากมายด้วยบริการดีๆ สถานที่ก็สะดวกสบาย หลากหลายด้วยเทคโนโลยี ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยผสมสี เพียง3 นาทีได้สีดังใจ สีรุ่งรวี